สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้ 25 เมษายนค่ะ 2567 ค่ะ กำลังเตรียมจะส่งสินค้ากันนะคะ ตัวนี้เป็นผานพรวนค่ะ 6 24บัว10 CMT นะคะ ตัวนี้สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะเตรียมจะส่งคุณลูกค้าเมืองกำแพงเพชรนี่เองนะคะ สั่งซื้อออนไลน์เอาไว้จากคุณลูกค้าเมืองกำแพงเพชรค่ะ อยู่ใกล้ๆ ไม่ได้มาหน้าร้าน ไม่ได้มาหน้าโกดังก็พร้อมจะส่งให้นะคะ ท่านใดที่มองหาสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่หรือมือสองนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ หน้าร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อออนไลน์ได้ มีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่จะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ